ขณะนี้สถานการณ์โลกกำลังจะเกิดสงครามฮะรัสเซียก็ก่อนเกิดการก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ยูเครนถูกถล่มอย่างหนัก รัสเซียถูกก่อวินาศกรรมอย่างหนัก นะครับในประเทศไทย ผมเรียนเต็มปากเลยนะถ้าเทียบสถิติ 92 ปีที่ผ่านมา อะไรก็เกิดขึ้นได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมใช้คำว่าการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ของเหล่าบรรดา อดีตทหารและเหล่าบรรดาทหารปัจจุบัน
หอกอ้าย
อย่าเหลือล้างนี่หน่อย
ล้างนิดหน่อย
ได้
ล้างก่อนล้างก่อน
มา
อย่าหันมาทางนี้สิ
ข้างบน
ล้างปลายมีด
เอาเราก็เอาแค่ปลายมีดจุ่ม
ใช่ใช่
พี่บังผมอยู่
บัง
เอาก็มาบังฉันต่อพี่บัง
สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย
02ทำพิธีของเรา
ไม่อันนี้
ล้างให้สะอาดก่อน
อ้าวสะอาดแล้วครับใจสะอาดมันก็สะอาดแล้ว
หลวงพ่อจัดการ
ไม่มีครับไม่มี
นิมนต์หลวงพ่อ
สองเล่มหรือเปล่าหรือเล่มเดียว
มันมีสองเล่ม
มาผมถือเล่มหนึ่งเอาขวดน้ำหน่อยเอาขวดน้ำหน่อย
ไอ้นั่นแหละ
เอาลูกเอาไปก่อนเอาลูก
ลูกบอกลูก
เดี๋ยวพี่ลูกไปทางนี้ก่อนลูกออกไปก่อนเอาลูกออกไปก่อน
เอาลูกออกไปก่อน
มันยืนไม่ได้มันต้องมันอยู่คนละข้างหอกกับดาบต้องอยู่คนละข้าง
มันจะไม่เห็นพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หอกหอก จุ่มลงหอก ไป
เดี๋ยวหลวงพ่อเอาของก่อนหลวงพ่อเอาของก่อน
ผมขอจับหอกหน่อย
พี่สมเกียรติ
ผมขอจับหอก
ว่าไงนะครับ
ครับถือหอกอยู่ครับ
ครับ
เต้ข้างล่างพี่เต้ครับผม
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เต้ค่ะ
เอาเดินลัดมาเลยครับเดินลัดมาเลย ไม่เป็นไร คงจะ อาการล่อแรก
หนูอยู่ที่ในรัฐสภาค่ะ นอกแถวอ่ะหนูอยู่ข้างหน้า
ตั้งไหม
ค่ะค่ะอยู่หน้ารัฐสภาค่ะ เข้ารัฐสภาแล้วค่ะ
จุ่มลงหอก ไป
เดี๋ยวหลวงพ่อเอาของก่อนหลวงพ่อเอาของก่อน
ผมขอจับหอกหน่อย ผมขอจับหอก
บัตรผ่านศึกชั้นที่3 บัตรผ่านศึกชั้นที่4ข้อที่1ข้อที่1ข้าขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้าจะจงรักภักดี
ข้าจะจงรักภักดี
ต่อพระมหากษัตริย์เจ้า
ต่อพระมหากษัตริย์เจ้า
และพระองค์
และพระองค์
ท่าน
และพระบรมวงศานุวงศ์ท่าน
พร้อมจะรักษาไว้
พร้อมจะรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพทุกประการ
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพทุกประการ
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าจะรักษาแผ่นดิน
ข้าจะรักษาแผ่นดิน
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทั้ง 513,120 ตารางกิโลเมตร
ทั้ง 513,120 ตารางกิโลเมตร
รวมทั้งพื้นที่
รวมทั้งพื้นที่
ท้องทะเลอ่าวไทย
ใต้ท้องทะเลอ่าวไทย
และอันดามันทุกตารางนิ้ว
และอันดามันทุกตารางนิ้ว
พร้อมจะปกป้อง
พร้อมจะปกป้อง
ทรัพยากรของชาติ
ทรัพยากรของชาติ
ทางอากาศ
ทางอากาศ
บนดิน
บนดิน
ใต้ดิน
ใต้ดิน
ใต้ท้องทะเล
ใต้ท้องทะเล
ที่บูรพกษัตริย์เจ้า
ที่บูรพกษัตริย์เจ้า
พร้อมเหล่าทหารกล้า
พร้อมเหล่าทหารกล้า
ที่ได้สละชีวิต
ที่ได้สละชีวิต
เลือดเนื้อ
เลือดเนื้อ
เอาไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไป
เอาไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไป
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมจะปกป้องประชาชน
พร้อมจะปกป้องประชาชน
ทั้ง 65 ล้านคน
ทั้ง 65 ล้านคน
ให้ปลอดภัยและปกติสุข
ให้ปลอดภัยและปกติสุข
ทุกวิถีทาง
ทุกวิถีทาง
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้าจะปกป้องรักษาไว้
ข้าจะปกป้องรักษาไว้
ซึ่งระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตย
ซึ่งระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตย
อันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เอาที่รักแกนนำทุกท่านเดินมาตรงหน้าผมนี่ ร่วมเดิมน้ำสัตยาบันร่วมกัน
แก้ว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  อยู่ไหนที่เมื่อกี้เนี่ยขันเล็กๆอยู่ไหนครับ
เดินเดินฟังนะครับ ดื่มแล้วเดินวนออกมา
ข้าจะจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์เจ้า
ต่อพระมหากษัตริย์เจ้า
และพระวงศ์บรมวงศ์ทุกท่าน
และพระบรมวงศ์ทุกท่าน
พร้อมจะรักษาไว้
พร้อมจะรักษาไว้
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพทุกประการ
ซึ่งพระบรมเดชานุภาพทุกประการ
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าจะรักษาแผ่นดิน
ข้าจะรักษาแผ่นดิน
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ทั้ง 513,120 ตารางกิโลเมตร
513,100
กิโลเมตร รวมทั้งพื้นที่ ท้องทะเลอ่าวไทย และอันดามันทุกตารางนิ้ว พร้อมจะปกป้อง ทรัพยากรของชาติ ทางอากาศ บนดิน ใต้ดิน ใต้ท้องทะเล ที่บูรพกษัตริย์เจ้า พร้อมเหล่าทหารกล้า ที่ได้สละชีวิต เลือดเนื้อ เอาไว้ให้ลูกหลานไทยสืบไป ข้อสาม ข้าพเจ้า พร้อมจะปกป้องประชาชน
พร้อมจะปกป้องประชาชน
ทั้ง 65 ล้านคน
ทั้ง 65 ล้านคน
ให้ปลอดภัยและปกติสุข
ให้ปลอดภัยและปกติสุข
ทุกวิถีทาง
ทุกวิถีทาง
ข้อที่สี่ ข้าจะปกป้องรักษาไว้
ข้าจะปกป้องรักษาไว้
ซึ่งระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตย
ซึ่งระบบการปกครองในระบบประชาธิปไตย
อันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อ่ะ
เอาคณะกรรมการที่ร่วมกันทำงานนะครับ มาดื่มน้ำสัตย์ปฏิญาณตน
ดื่มเลยดื่มเลย
นะครับ ดื่มได้เลยครับ ดื่มแล้วก็เดินออกมา คนต่อไปต่อแถวเข้ามาครับ ไม่ฉะนั้นจะ
หันหลังนะครับ ดื่ม
อย่าหันหลังนะครับ
ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ระวัง
ว่าจะให้ฉีดเลือดใส่มันก็ยังไงยังไงอยู่ ดื่มน้ำสัตย์ปฏิญาณตนนะครับ ดื่มได้เลยครับ ดื่มแล้วก็เดินออกมา คนต่อไปต่อแถวเข้ามาครับ ไม่ฉะนั้นจะ
หันหลายอันนะครับ ดื่มได้เลยครับ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ระวัง
ว่าจะให้ฉีดเลือดใส่มันก็ยังไงยังไงอยู่
เออ ชี้ฟ้าไว้
คนละนิดนะคะ ไม่ต้องเต็มขันนะคะ
มีบทก่อนไง
ภูมิบา
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ทั้งหมด
การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ เราคงเห็นหลายครั้งนะช่วงนี้ถี่มาก ที่ รถถังบ้าง นะรถถังล้อยางบ้างกำลังทหารบ้างมาเคลื่อนบนถนนและช่วงนี้เห็นการซ้อมรบทีๆเลยมา ซ้อมรบสิงคโปร์บ้างนะกองทัพอากาศก็ซ้อมรบกับสิงคโปร์กองทัพบก ซ้อมรบกับสหรัฐอเมริกา นะครับและกองทัพเรือซ้อมเองดาดๆก่อนหน้านั้นก็4เหล่าทัพ นะฮะรวมทั้งนักเรียนร้อยก็เข้าทำการซ้อมรบด้วย นะครับในทางการเมืองก็เป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ บรรดาสสบรรดาสวก็รู้กันดีนะว่าสถานการณ์ตอนนี้ทั้งรัฐบาลด้วยมันการเคลื่อนไหวที่ ผิดปกติ นะครับแล้วก็มีรายงานนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติช่วงนี้ เกี่ยวข้อง นะฮะกับการที่บันเขาพยายามเอาอกเอาใจจนนักข่าวไปสัมภาษณ์เศรษฐาทวีสินว่า เลียท็อปบูทหรือเปล่า ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับที่นักข่าวไปถามแบบนี้ เศรษฐาก็ปฏิเสธว่าไม่เคยเลียไม่เคยเอาใจทหาร นะครับ จู่ๆก็มีรายงานจากวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวไทยทหารว่าสุทินคลังแสงเนี่ย จะไปเจรจายกเลิก เรือดำน้ำแล้วก็จะไปซื้อเรือฟรีเกตกับจีนไปจีนนู่นนะฮะ ซึ่งผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าจีนจะต้องมีเอฟเฟกต์ตามมาสำหรับประเทศไทย นะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนนี้รวมทั้งพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน นะเพราะเป็นการหักหน้าจีนและจีนนั้นได้รับเงินจากไทยไปแล้วไม่ต่ำกว่า 8,000 กว่าล้านจู่ๆจะไปยกเลิกเขาอะแล้วฝึกกันไปเรียบร้อยทำท่าเรือน้ำลงน้ำลึกเตรียมเรือดำน้ำไปแล้วจู่ๆจะยกเลิกเฉยเพราะเคยปราศัยหาเสียงไว้ คงจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพรรคเพื่อไทยนั่นคือประการที่1นะครับประการต่อไปที่น่าสนใจคือคราวนี้ การเคลื่อนไหวที่ผมบอกว่าแปลกๆเนี่ย นะนอกจากจะมีรถถังมาวิ่งบนท้องถนนล่าสุดก็เจอที่ ปราจีนบุรีเนี่ย นะฮะ ก็มีทหารผ่านศึก ทหารผ่านศึกที่มาเดือนกุมภาพันธ์วันที่1กุมภาพันธ์เอาอีกแล้วมีนาคมมาอีกแล้วมีนาคมมาเสร็จเอาแล้ว เมษายนวันที่1อีกแล้วทหารผ่านศึกมาอีกแล้ว ทหารผ่านศึกมีช่างท่านประทวน แล้วก็ ทางชั้น ที่เรียกว่าสัญญาบัตร บรรดานายพงนายพลมากันหมดคราวนี้มาแปลกกว่าเดิมฮะ มาดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา ถวายสัตย์ปฏิญาณจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี แล้วก็ประกาศทรงพระเจริญทรงพระเจริญ นะครับ ผมเรียนว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติ นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะองค์ประกอบถ้าเทียบสถิติตลอด 92 ปีที่ผ่านมาฮะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดการรัฐประหารได้ นะครับ เพราะ 2 ประเด็นที่ทำให้เกิดการรัฐประหารคือ 1 ล้มล้างการปกครอง นะซึ่งมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญว่า ก้าวไกลเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและให้หยุดการกระทำ 2 นะครับ คณะราษฎร 63 ก็เป็นปฏิปักษ์การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุขเหมือนกัน ตอนนี้ก็ติดคุกติดตารางกันเป็นแถว นะฮะกระโดนข้อหากบฏในราชจักรกันเป็นแถว นะครับและประเด็นสำคัญเรื่องของทุจริตเชิงนโยบาย นะครับเรื่องเงินดิจิทัล นะครับเรื่องสิ่งที่รับปากประชาชนไว้แล้วทำไม่ได้เลยเนี่ย ก็กำลังเป็นประเด็นนะโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเนี่ยที่รับปากว่าราคาน้ำมันจะถูกลง นะเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลวันแรกก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นไงฮะ เลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐีได้เป็นเศรษฐีกันยังฮะ คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน เป็นไงฮะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันแล้วยังเลือกเพื่อไทยปุ๊บวันแรกมาถึงเปลี่ยนแปลงเลย เป็นไงฮะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือยัง นะฮะแค่2ประเด็นเนี่ยไม่ต้องเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงสีดินแดงในเกาะกุงเกาะกูดนะเอาเฉพาะ2ประเด็นนี้มันเป็นเงื่อนไขในการรัฐประหารมาตลอด คราวนี้สัญญาณทางการเมืองค่อนข้างจะแรงเพราะมีทหารผ่านศึกออกมาเคลื่อนไหว นะครับแล้วต้องดูหน่วยงานอื่นนะไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจเขาจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร แต่ที่แน่นะฮะทหารผ่านศึกนะฮะเป็นหัวหอกนำมาถวายสัตย์ปฏิญาณ นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา คมหอกคมดาบ นะครับแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี สถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้สถานการณ์โลกกำลังจะเกิดสงครามฮะรัสเซียก็ก่อนเกิดการก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ยูเครนถูกถล่มอย่างหนัก รัสเซียถูกก่อวินาศกรรมอย่างหนัก นะครับในประเทศไทย ผมเรียนเต็มปากเลยนะถ้าเทียบสถิติ 92 ปีที่ผ่านมา อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิ์ดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาล เหนือแท่นสุบรรณ ขัตติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรงพระเจริญ